กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็จะพาท่านผู้ชมย้อนไปที่จังหวัดบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งครับผมเนาะ ไปติดตามตัวเลขกับหลวงพี่มีเส้นซึ่งงวดก่อน เพิ่นบอกชาวบ้าน6116ว่าแม่นถือกันเบิดหมู่บ้าน แต่ว่าฟังจากแอดมินของเฮาบ่แม่นเบิดหมู่บ้านครับเบิดอำเภอเพราะว่า หลวงพี่ไปรับกฐินอยู่วัดใดก็จะบอกชาวบ้านอยู่6116ตลอด ถือคนหนึ่งคนหนึ่งบ่แม่นได้หน่อยๆเด้อครับท่านผู้ชมได้เป็นแสนๆเนาะ ซึ่งงวดนี้ หลวงพี่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝันดีมีตัวเลขให้ท่านผู้ชมอีกแล้ว ถึงว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่พ่อเทืองได้มา ก็บ่แน่ครับท่านผู้ชมงวดนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่จะเข้า3ตัวตรงๆของหลวงพี่ก็เป็นไปได้เนาะ ฉะนั้นแล้วพ่อเทืองจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอพุทธไธสงอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปติดตามตัวเลขกับหลวงพี่ ไปเบิ่งกับแอดมินของเฮา ครับผมบ่หลายยายห่าง ไปเลยครับท่านผู้ชมลองไปเบิ่งไปชม จากแอดมินของเฮาทางฝ่ายจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งไปชมได้พร้อมๆกันครับว่างวดนี้หลวงพี่จะให้ตัวใด เด็ดๆได้ยินข่าวว่าเพิ่นโทรเหมาจองลอตเตอรี่ จนเกลี้ยงแผงครับผมเลขชุดนี้ ฉะนั้นแล้วก็บ่พลาดครับผมไปเลยครับไปเบิ่งพร้อมๆกันกับแอดมินของเฮาฝ่ายจังหวัดบุรีรัมย์เลยครับผม
วันนี้ไปทอดกฐินเขาถามว่า มักเลขตัวใดว่าซั่น
อืม
อาตมาก็ว่า16นี่แหละ1661พากันเสือรถลอตเตอรี่มากอะพากันเหมาแต่1661สินะ
อืม
นั่นแหละ
เขาถือหลายเจ้าวัดได้ 80,000
ปา
เอา
ด
เจ้าวัด
หนูไปบอกพี่ลุง1661ตัวเดียวเนาะ
เพิ่นก็ได้เลยติเนี่ย
แล้วได้
อืม
จ้ะก็เจ้าวัดนั้นได้หลาย
ดวงเพื่อนเนาะ
ได้ฮอดรางวัลที่
อืม
ดวงเจ้าของ
4 2ใบจ้ะ
ติค่ะ 61เนี่ย
บ่ฮู้ว่าตัวใดจ้ะ
โอ้เพิ่นซื้อตัวใดวะติ
จ้ะแต่61เนี่ยเขาถือหลายก็ได้ลอตเตอรี่แล้วได้ใต้ดินหลาย
ถูก ถูกเบิดบ้านเลยติจ้ะ
จ้ะแม่น
อืม
เรา เขาก็ขอ มื้อนั้นไปน่ะบ่ได้บอกเลขอย่างเด้บอกแค่ว่ามัก616 61 1661บอกผู้ใดมาถามก็บอกแต่6116 6116 เพราะว่ามันมักหลายนะ
อืม บอกตัวเดียวโคโลเลยบ่ค่ะ
แม่ ว่าหั่นที่
อือ
โยมถามก็ว่ามักตัวใดก็แต่ว่าก็มัก
61
จ้ะ
บอกว่ามัก16จ้ะนั่นแหละ
อืม
นั่นล่ะหนูได้ยิน
ผู้ใดถามก็16 16ตัวเดียวจ้ะ
ว่ามัก16หนูก็ไปใส่ลอตเตอรี่จ้า
<laughs>
หาหกใบ
คิดว่าบ้านหมู่บ้านนี้สิถูกเบิดบ้าน
ถ้าถือหลายเพราะว่าเขาตามแต่เลขอยู่นี่นะ
แม่นติ
จ้า
จ้ะเขาตามเขาไม่
เป็นถือหลายอยู่
ตัวใดซื้อบ่ได้ก็บ่ซื้อแต่ว่าตัวใดซื้อได้ก็ซื้อ
จ้ะแมน แมนจ้ะ
อืมเพราะว่าเลขมันเต็มหลายเนาะค่ะ
จ้ะแต่หาเจนั้นเขาซื้อบ่ได้อยู่แล้ว อยู่นี่เขาซื้อไว้เขาอ่านเขาปิด
อืม คือกันทั้งนั้น
จ้ะ
กะเป็นหยังบุญเนาะเฮาไปหาพี่เพิ่นไปซื้อกับข้าวไปเพลเนาะ
จ้ะ
อันไปไสมาก็เลยว่ามาหาหลวงพี่ได้เลขตัวใดก็บอกเพิ่น16ตัวเดียวเด้ค่ะ
บอกตัวเดียวโคโล
เนาะ
จ้ะ
จ้าหนูก็เลยบอกโคโลนึง
อืม
คือตามเด็ก
มักเลขนี่แต่ว่าก็เครียดให้เจ้าของว่าซื้อน้อยพะนะ
จ้ะ
จ้ะ
อ้าวผู้ใดสิฮู้ว่ามันสิถูกบ่
ถึงร้อยหนึ่ง
แต่
ถูกเนาะอืม
แล้ววะ
16มันบ่อั้นมันก็ซื้อได้หลายอยู่เนาะ
อืม
ผู้ลางคนเขาก็ได้เป็นพันเป็น 2,000 อยู่
แม่นค่ะเพราะว่าเลขเขาบ่อัน
ผู้เขาตามนะ จ้ะ
งวดนี้มักตัวใดจ้ะค่ะ
ผู้เขาตามอาตมา อาตมามักเก่าซีแต่มันอั้นหรอมันปิดหรอ
นั่น
นั่นเก้าสี่คืออันเนาะตัวเดียวกันกับหนู
แม่นถ้าว่า 94 94ซื้อบ่ได้อาตมาก็มัก29 24ไปซั่น
อืมสองเก้าคือ
นั่น
จ้ะ
สองเก้านี่ก็มัก
เก้าสองหนูก็มัก
เพราะว่า 9449ตอนนี้เขาปิดแล้วเขาบ่รับเลย แต่เรา
ลอตเตอรี่ก็หาบ่ได้
อาตมาเหมาหมดเลย
ใกล้ตัวได้
เพราะว่าอาตมาฮู้ดีอาตมาก็โทรสั่งไว้
อืม คิดจังไดคือมักเก้าสี่ในใจมันขึ้นมาเองติค่ะ
9449 แม่นจ้ะ
อืม
กะ พ่
ตัวเดียวกันกับหนู
อเลขออกอาตมาก็โทรทุกเจ้าที
อ่
เขามาส่งอาตืมานะ
ม
อาตมาโทรสั่งไว้บ่เลยเอา9449เลยแค่นั้น
อืม
คือจังหวัดบางหันแหละ ก็สั่งแต่ 1661สั่งเขาเจ้าไว้
นี่
อื
บ่สั่นบ่ได้
ม
อาตมาก็สั่ง
เก้าสี่
สั่งเอา
ถ้าออกแต่ล่างก็สิได้หลาย
แม่นถ้าว่า
เสียดายเดิ
ล่างน่ะ หลายแสน
<laughs>
อ๋อข้างล่างจะได้หลายได้อยู่ดอก
เลขงวดนี้ก็สิออกสูงเด้อจ้ะ
อาตมาบ่ ฮู้นะแต่ความรู้สึกของอาตมาน่ะ
เก้าสองกับ
294นี่ มันอยู่ในนี่แหละ
อยู่ใน 294เนี่ย
นี่อยู่
เก้าเก้าสองสี่เก้าเก้าสี่
ในเลขของอาตมานี่ล่ะ บ่ซั่นก็ 094 29แต่ใจอาตมามัก294หลายแต่มันก็บ่แน่เนาะ0น่ะ
วนกันในหั่น
บน
จ้ะแม่น
ตัดเอาตัดหน้าตัดหลัง
ไปสองตัวนี้
แม่นจ้ะแม่น
อืม
นั่นล่ะอยู่ในนี่ล่ะ
ไหนก็มา
แม่นคือจังหวัดบางหันอาตมาบอกว่า1จังได๋ก็ต้องมา มันก็มาอีหลี
คิดว่าเลขสิออกสูงอยู่ค่ะเพราะว่าฝันบ่ค่อยฝันปานใดเด้
จ้ะ
บัดนี้คืนนั้นฝันว่าเขาจุดพลุงามงามขึ้นทั้งท้องฟ้าเจ้าของก็เลี้ยวเบิ่งแตกเป็นแสงงามงามคือจังเขาจุดฉลองอย่างอย่างแหม
อืม
แตกปังปังแตกสีนั้นสีนี้งามงามในใจเจ้าของน่ะในความฝันก็ยังมักเลขอยู่เด้จ้ะยกมือจีดีสาธุเด้อบารมีปู่เอ้ยถึงรางวัลที่หนึ่งพะนะ
จ้ะ
แค่นั้นล่ะแล้วก็สะดุ้งตื่นเลย
อืม
เป็นหยังบ่จ้ะในความฝันจังซี่
บ่อันนี้บ่เป็นหยังดอกฝันนี่ฝันที่ใด ฝันถ้าฝันแบบซี้น่ะ ฝันว่าที่ได้ เลื่อนงานจิเจริญก้าวหน้าคือสิได้ ถ้าข้าราชการอิหยังสิได้เลื่อนตำแหน่ง
เลื่อนตำแหน่ง เลื่อน
โอ
สิจังซี้นะ
ตำแหน่ง
้ดีค่ะโอ้บ่แม่นข้าราชการไหมคะ
จ้ะ แม่น งานก็จะได้เจริญ
เอาขอโศกขอลาภสักเปียงเนาะกันฝันจังซี่แหม่
แม่น
คือว่าเลขมันสิออกสูงกว่านี้ในใจเพราะว่าฝันว่าก็จุดพลุถึงฟ้าน่ะเจ้าของก็แนมขึ้นไปบ่มันแตกออกมาสวยแตกดังปึ้งปึ้งออกมาแตก
จ้ะ จ้ะแม่น จ้ะ
ยกมือจีดีสาธุเด้อปู่เอ้ยเพิ่นพี่นักคิดถึงปู่พญานาคเด้
การงาน ที่เจริญก้าวหน้า งานที่ได้เฮ็ดก็สิรุ่งเรืองขึ้นไปสินะจ้ะ
โอ้ยสาธุสาธุมันแม่นเด้อ
ที่ได้ รุ่งเรืองมันแล้วซื่อๆกับโครงซื่อๆ
นักไว้ตึม
พวกเกตพวกหยังก็ เฮ็ดไปตาม ทรัพย์ตามทุนที่เฮา
แม่นอยู่ค่ะ
มีมาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่นะเพิ่นก็ว่าถ้าเฮ็ดแบบนั้นก็ได้ก็ดีคือกันเพิ่นก็บอกอยู่เพิ่นก็แนะนำอยู่
แม่นอยู่ค่ะ แม่นเพราะว่า เคยมีไผอยากมาเที่ยวคือว่ามาอยากทำบุญติดเกียรติปู่จังซี่เนาะจ้ะ
จ้ะ แม่นจ้ะ ก็เฮ็ดแต่หัวขึ้นไว้จังซี่นะเฮ็ดหัวให้มันเสร็จไป
แม่นค่ะ เป็นตามทุนเนาะอ๋อมันทุนน้อยคือว่าล่ะ
จ้ะ
ผู้ใดอยากสร้างปู่พญานาคคือซอยเนาะค่ะซอย สร้างกำแพงเด้อค่ะเด้อเป็นสายบุญกับบอกบุญเด้อค่ะเด้อโทรหาหลวงพี่มีเซนได้ที่ 0929912365 หรืออีกเบอร์หนึ่งคือ 0650282494 เนาะจ้ะเนาะหน่วย94นี่มันเลขที่
94
พระอาจารย์ให้ตัวนี่
เบอร์โทร
เบอร์โทรตัวนี้เดี๋ยวสิปัก ฟังบ่ทันเดี๋ยวสิปักเบอร์โทรศัพท์ให้อีกเทียนึงเนาะค่ะให้โทรมาหาหลวงพี่โดยตรงสิได้เว้ากันว่าอยากทำบุญนำบาท2บาท5บาท10บาทก็เป็นบุญเบิดเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ ตั้งแต่ 3-4 งวดที่ผ่านมา มันจะไปเข้าออมสิน
อืม
ตรงเป๊ะตรงเป๊ะเลยเด้
เนาะ 65
ทุกงวดเลย
65งวดนั้นเด้อ
ตั้งแต่งวดไหน1 4 1 6 6 5แล้วก็มาอีหยังที่มันผ่านมาทุกงวดเลย
มันก็เป็นจังซั่น
แม่น มันไปเข้าเป๊ะๆเลยเด้
มันก็บ่มาเลขใหญ่
บ่กลับบ่หยังอีกต่างหากงวดว่าหั่น ออมสิน16ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
216แล้วก็ล่างกัน16 อาตมาว่ามันออกออมสินแต่มันก็สิบ่มาออกรัฐบาลมันยังกลับมาออกรัฐบาลอีกแหมรัฐบาลใหญ่น่ะ
อืม ห่วยคันว่า
61อ่ะ
อันเขาปิด94เฮาก็ไปออมสินก็ได้ตัว
ของกินเล่นจังไดล่ะ
อาตมาก็
จัก
แต่
เห็นบ่เป็น
แม่นแต่ก็เล่นบ่เป็น
อืม
มันก็คือซื้อกันเนี่ยแต่บ่ฮู้ว่า
ก็ต้องไปซื้อใส่
เขาซื้อกันจังไดจังซี่นะ
อ
จ้ะ
ื
แต่อาตมาฝันนี่แล้วแม่
ม ฝันเห็นหยัง
แต่มันก็บ่ได้เกี่ยว กับเลขอีกคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
แต่ก็บ่แน่ดอกเนาะบางคนเขาก็
แม่น
ฝันว่า สร้างใหญ่เขามาหาอยู่วัด มันก็มาแบบมาซื่อๆจังซี่แหมบ่ได้มาบ่ได้มี พิเศษอีหยังบ่ได้อาตมาก็บ่ได้คิดหยังหลาย
แต่ว่าสร้างมาหา
แม่น มันก็สิเกี่ยวกับเรื่องที่อาตมาสิได้ข้างหน้าคือเก่าหั่นล่ะที่จังที่อาตมา
นั่นล่ะ เออนั่นล่ะจำได้อยู่สงสัยก็สิมาบอกล่วงหน้าว่า
บอก จ้ะ แม่น ก็นั่นแหละเพราะว่าตอนนี้ก็สอบแล้วกำหนดสอบบาลี ปี65ก็กำหนดแล้วเดือนกุมภาพันธ์สิ เพราะว่าถ้ากำหนดเดือนกุมภาพันธ์อาตมาต้องรับก่อนกุมภา
อืม
ก็จะอยู่ประมาณมกรา
อืม
เนี่ยอาตมาก็ต้องไปรับมา นี่แหละอาตมาก็เลยว่ามันบ่น่าจะเกี่ยวกับพวกตัวเลขตัวนี้สิ
แต่ฮู้ว่าแต่สร้างตัวใหญ่บ่จ้ะ
แม่นสร้างใหญ่เขามาแบบโอ้งามเลยแหละ
ใหญ่ดำปึกบ่หรือเป็นสร้างแบบที่
จ้ะเนี่ย สร้างใหญ่เป็นงามเลยแหละ
อืม
เขามาแต่เขามาซื่อๆแหมเขามาซื่อๆปกติอาตมาฝันเห็นสร้างที่เขามากราบอาตมาเด้
อืม
พอเขามาแล้วก็จะมาก้ม
ก้มกราบ
ต่อหน้าจังซี่นะจ้ะ
อืม
แต่อันนี้เขามาซื่อๆเขามาแบบเขามาย่างซื่อๆจังซี่นะจ้ะ
เฮ้ยสร้างกับเก่าซะแล้วตีเป็นเลขเนาะ
อาตมา อาตมาก็
พระก็เจ็ดกับแปดเท่าแล้ว
94 97 79
จ้ะ
ตีเป็นซั่นแล้ว
อาตมาก็เลยว่าจัก
9
มันบ่เชิงได้เลขจังซี่นะจ้ะ
อืมแต่ว่ามาตัวเดียวบ่จ้ะ
จ้ะแม่นตัวเดียวตัวใหญ่เลยตัวเดียวตัวใหญ่เขามาเลยแบบ แต่ก็บ่แน่อาตมาถ้าว่ามาแบบนี้ หรือว่าพระใหญ่เฮ้ยอิหยังกี่แบบ คนมียศถาบรรดาศักดิ์ที่เขามาหาอาตมาให้จังได๋ประมาณนี้บ่
อืม แต่ว่าเก่ามาแท้ล่ะเก่ามาถึงทางแล้ว
แม่นอาตมา
เจ้ามาถึง
นั่นน่ะ
แม่นอาตมา
ทางแล้ว
มาถึงทางแล้วเก่ามาแท้ล่ะถ้าสร้างก็เก่าน้ำเก่า
ถ้าสร้างก็เก่า เก่าสร้าง มันบ่แม่นมันสิเป็นเก่า4 4 9นี่บ่ แต่มันก็อันไปแล้วน่ะ
อ่านไปแล้ว
จ้ะ
หนูก็คิดว่ามันเก่าซีบ่
เฮาไปออมสินเถอะ
แม่นถ้าเลขสร้างมันสิเก่า4
ไปออมสิน
อาตมาก็มักอยู่แต่มักเก่า 4 แม่นมักเก่า 4 มักหลาย
มักเก่าซี่ ฟาดโลดเก่าซี่เนาะ
ถ้าว่าเลขเขาปิดลับหรือซื้อบ่ได้ก็สิหมุนเอาในนั้นแหละก็สิเป็น29 24ไปซั่น
แต่ว่าเลขมันมีแค่นั้นหนึ่งเนาะ
หรือ 09 04ไปซั่นจ้ะแม่น
เลขมี
294แล้วก็ 04
แม่น จ้ะแม่นเลขมันมีแค่นั้น
294 04กลับไปกลับมาเอาคันมันอันเฮาก็เอาตัวบ่อัน
จ้ะ
มักตัวใดก็ออกตัวนั้นอีหลีเด้แต่1661ก็ยังออกเนาะเฮ้เบิดบ้านเบิดเมือง
นั่นล่ะเนาะ แต่ว่างวด
อ๋อคักอีหลีงวดว่าหั่นคนถูกนำหลายพร้อมเพราะว่า
อืม
เขาไปจังหวัดเขาก็ถูกหลายถูกนำหลายื
อ ม
ไปกฐินบ้านไหนก็มีแต่บอก
งวดนี้
มีแต่คนถาม
16แม่น
อืม
เพราะว่าเขาติดตาม YouTube นี่
แม่นจ้ะ
จ้า
พวก ทางภาค
อืม
บ้านแพบ้านหนองขมานทางโคราชไหม
อืม
เขาสิติดตาม YouTube
มาถามได้เลขตัวใดจังซี่ติจ้ะ
แม่นจ้ะเขาสิติดตาม YouTube ตลอด
อื
จ้ะ
ม
ถ้าเห็น เขาจะเบิ่งพยายามเช็คเบิ่งหลวงพี่มีเซนส์หลวงพี่มีเซนส์สินะจ้ะเขาเข้า
อืม นี่
YouTube เขาก็จะพิมพ์หลวงพี่มีเซนส์มันก็จะขึ้นมา
จ้ะ มันจะขึ้นเอง
เพราะว่าเจ้าของผู้ใดก็จะขึ้นมาจ้ะ
แม่นจ้ะ
นั่นแหละเขาติดตามใน YouTube เอา
ให้พรญาติโยม FC นะจ้า
จ้ะสุดท้ายนี้เนาะก็ขอ อนุโมทนากับส่วนบุญกุศลที่ญาติโยมทุกๆคนที่ได้ร่วมทำบุญเนาะบ่ว่าจะ โอนมาหรือมาร่วมกับอาตมาหรือทุกคนที่ได้เบิ่งคลิป ทางช่อง YouTube บ่ว่าจะเป็นช่องสาวบ้านนาลุงสวีเดน สาวเทพลักษ์แล้วก็อีกหลายๆช่องที่ได้เข้ามาหาอาตมาแล้วก็ได้ติดตามอาตมาได้เบิ่งในช่อง YouTube ก็ขอส่วนบุญส่วนกุศล ที่ทุกๆคน ได้ร่วมกันเนาะก็ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัยปราศจากเชื้อโควิดที่มันระบาดในทุกมื้อนี้ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าให้ได้ มีอันตรายเข้ามากำกายขอให้เจริญในหน้าที่การงานขอให้ เจริญ แล้วก็ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปสุขผู้สุขคนสา
สาธุสาธุสาธุ รวยๆจับเงินล้านเงินแสน